สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ท G วันนี้เรามาอยู่กับการรีวิว Hazard Trigger จากซีรีส์ มาสไรเดอร์บิลด์ นะครับผม เย้ วันนี้เรามารีวิว Hazard Trigger อุปกรณ์ต้องห้ามที่ถ้าผู้ใช้ใช้ นานจนเกินไปจะเกิดอาการบ้าคลั่งนะครับผม เป็นอุปกรณ์ที่ห้ามใช้ ลักษณะก็คือ ลักษณะของอุปกรณ์ก็จะ เป็นประมาณนี้เลย ตรงนี้นี่คือ serial number ส่วนตรงนี้คือลำโพง อันนี้ผมพัฒนาจากอ๋อ แล้วมีแฟนๆแล้วมีคนถามผมว่าขวดที่เป็น DX กับไม่ DX จะเป็นยังไงมันดูยังไงครับ ถ้าจะให้ดูแบบง่ายๆก็ดูตรง serial number ตรงฝั่งนี้ครับผม มันจะเป็นตัวเลขทั้งหมดเลย แต่ถ้า ไม่ใช่ขวดของ DX มันจะมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้ นี่ ตัว V หรือตัว อะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ใช่ DX ก็จะเป็นตัวนี้ ตัว บางตัวอาจจะมี A B ถึง Z ก็ได้ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเองก็ไม่ได้ดูทุกขวด แต่ว่า ช่างเรื่องขวด DX กับไม่ DX ก่อน อันนี้เรามารีวิว Hazard Trigger อุปกรณ์ต้องห้ามกัน อุปกรณ์นี้ถูกสร้างจากในซีรีส์เขาบอกว่า พ่อของเซนโตะเป็นคนสร้าง และคนที่ มอบให้กับพระเอกก็คือ อีโวหรือสต็อกหรือหลายชื่อนะเนี่ย หรือมาสเตอร์ที่พวกเรารู้จักกันนั่นเอง ตรงนี้จะเป็นแถบสีขาวเหมือนค่าวัดพลัง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน มิเตอร์ที่เพิ่มพลังขึ้นเป็นอย่างมาก Hazard Level จะพุ่งพรวด จนหยุดไม่อยู่ เป็นอุปกรณ์ต้องห้ามที่ร้ายแรงมาก อันนี้เราเบียวมากเกินไปหรือเปล่า นี่ผม พยายามหาข้อมูลแล้วนะเนี่ย ซึ่งคัตสึรากิเป็นคนสร้าง มันจะทำให้เกิดอาการบ้าคลั่งจากนั้นต้องมี Build Driver ก่อน
แรกเราก็ต้องมา
จากนั้นก็มาเริ่ม เปิดเครื่อง Build Driver กัน นี่ ตรงนี้จะเป็นฝาครอบนะครับผม กันเพื่อไม่ให้ ใครไปกดมั่วซั่วได้ใน เอ้ย มาเสียบใส่ตรงนี้ของ Driver นะครับผม ตรงนี้ เลย โอเค อาจจะ ขออนุญาตสักครู่ เครื่องเกิดอาการแปลก เรามาเริ่มร่างที่โผล่มาในซีรีส์เป็นร่างแรกเลยนะครับผมที่เป็น Rabbit Tank ขยับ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  โอเค เราก็จะได้ร่าง Rabbit Tank เอ้ย ไม่ใช่ มันชื่อร่างอะไรนะ ผมลืม <laughs> Rabbit Tank Hazard นะครับ ผมก็จำไม่ได้ จากนั้นถ้าไม่ตายกันเลย Rabbit Hazard Attack โอเค แล้วเราจะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ ที่เราต้องกดตรง ปุ่มที่อยู่ข้างบนตรงนี้ แล้วอันนี้คือโหมด Overflow จะทำให้ เกิด จะทำให้บิวได้รับอัพค่าพลังได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งไปดูในซีรีส์นะ มันจะมีโหมด Overflow ให้ดูในซีรีส์ เท่มากเลยนะครับ บอกเลย มันเท่มาก จากนั้นถ้าไม่ตายของโหมด Overflow
Hazard finish!
โอเค เราก็จะหมด อันนี้มันมีลูกเล่นแค่4อย่างแค่นี้เลยครับผม ที่เหลือก็มันก็จะไม่มีอะไรละ จากนั้น เรามาลองกับขวดอื่นบ้างดีกว่า ว่ามันจะเป็นแบบไหน แต่ผมขอสปอยไว้ก่อนเลยว่าไม่ต่างจากเดิม เพราะยังไงมันก็จะเป็น Rabbit and Tank เหมือนเดิม ดูสร้าง นกกับปืนกระลิ่ง อันนี้เป็นร่างที่2เมื่อที่โผล่มาในซีรีส์ที่เป็นที่ใช้ Hazard Trigger ด้วยนะครับผม มาดูกันต่อเลย อ๋อ แล้วต่อให้ใช้ท่าไม่ตายมันก็จะเป็นเหมือนเดิม หรือว่าต่อให้ใช้ Overflow ก็ตาม ก็จะประมาณนี้เลยครับผม จากนั้นมาดูร่างที่3ที่โผล่มาในซีรีส์โดยใช้ Hazard Trigger กัน ร่างนี้จะโผล่มาในตอนที่ คิริวเซนโตะต้องสู้กับเอโวโตะ อันนี้ spoil หรือเปล่า คงไม่หรอก เพราะว่าซีรีส์ โอเค ก็จะได้ร่างเป็น ที่เป็น ไคโซคุเดชะฮาศาสตร์ ฮาศาสตร์เย่ ล้อเล่นนะ คราวนี้มาเป็นร่างสุดท้ายที่โผล่มาตอนที่ใช้ hazard กันนะครับ ดราก้อนกับล็อกเป็นร่างสุดท้ายที่เขาใช้ และจากนั้นก็จะไม่โผล่มาอีกเลยที่ใช้อันนี้แปลงร่าง ที่เหลือก็จะเป็นร่างขั้นสุดยอดที่เขาใช้ละ โอเค มันก็จะ หมดแล้วนะครับที่เป็นร่างประมาณนี้ จากนั้นก็จะเป็น hazard Trigger จะมีแท่งนับอันนี้ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมเปิดไฟให้พอดีมันมืดไปหน่อย นี่ ถ้าเราหมุนแบบนี้มันก็จะไปเด้งสวิตช์ของมัน แบบนี้ มันจะทำให้ดูสวยไปอีกแบบนึงแต่ว่า จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว hazard Trigger ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วช่วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามมีอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้นะครับผมอยากให้ผมพัฒนาเรื่องอะไรก็ บอกได้เลยนะครับผมจะพยายาม ทำคลิปให้บ่อยๆหน่อยแต่ก็ เดี๋ยวถ้าทำคลิปบ่อย battle ที่เหลือมันจะ เก็บ battle ไม่ทันก็เลยต้องค่อยๆลงคลิปไปทีละเล็กทีละน้อยต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีผมเองก็ไม่รู้ว่าผมจะทำคลิปอะไรเหมือนกันพอดีไม่ค่อยมีอะไรทำเหมือนกัน ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย